เตรียมวิ่งเลย
มิสตี้ เคนเทสเซนส์
ไม่น่า
อืม
ได้ค่ะ
สวัสดีท่านบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
สวัสดี สวัสดีสวัสดีก้าวขึ้นมาข้างหน้าสิ
อ้าว อ่า
อยากอยู่ อยากอยู่บ้านฟาริออนค่ะ พร้อมหยุ่มบ่อน้ำ
อืมบ้านฟาริออน
ขอบคุณท่าน
ฉันคิดว่าอย่าเพิ่งไปฉันยังไม่ได้คัดสรรให้เธอ
โอ้
ฉันจะพูดว่าบ้านฟาริออน น่าจะ ไม่เหมาะสมกับเจ้าเท่าไหร่ งั้นคัดไปอยู่บ้าน อีกนายลิท
โอ
ขอให้โชค้ดี
ขอบคุณท่านมาก